บอภาค ผมเห็นเสื้อครับเอาบ่อภาคครับผมจำได้ครับ บอภาค เมื่อกี้ คุณพี่บอกว่าผมจำไม่ได้ครับว่าผมมาจากไหนทำไมพิธีกรรู้อ๋อก็ใส่เสื้ออบตบ่อภาคมา
ค่ะ หลอกพิธีกรไม่ได้
หลอกไม่ได้
ค่ะหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ
ยัง ให้กำลังใจและขอบพระคุณ 11 หน่วยงานองค์กรที่ส่งสาวงามเข้าประกวดนะครับผมขอบพระคุณนะครับเนาะทุกท่านเป็นฟันเฟืองที่สำคัญมากๆทำให้กิจกรรมนี้นะครับ คุณครูนิธนา อยู่ไหนเอ่ยนะครับ และที่สำคัญ ขอเสียงปรบมือให้กับ ขออ้อนนิดหนึ่งขอเสียงปรบมือกับพิธีกรชายด้วย ขอบคุณครับผมผิดพลาดประการใดในค่ำคืนนี้นะครับผมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ